สวัสดีครับ อยู่กับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะมาขมวดกระแสข่าวกีฬาโดยเฉพาะในวงการฟุตบอลนะครับ ข่าวแรกของวันนี้นะครับต้องบอกนะครับว่ามันบ้าสุดๆ มันคลั่งสุดๆ ไปแล้วจริงๆครับสำหรับหงแดงลิเวอร์พูลในเกมเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งลิเวอร์พูลนะครับมีคิวจะต้องบุกไปเยือนซิตี้กราวนะครับถิ่นของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับซึ่งไปด้วยสถิติที่เรียกได้ว่าเป็นอาถรรพ์เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่เคยบุกมาเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ในถิ่นซิตี้กราวได้เลยเนี่ยเป็นเวลา 40 ปีมาแล้วนะครับอย่างนานและรูปเกมนะครับต้องบอกเลยว่าเฮ้ยเอาเรื่องของเขาแรงจริงนะครับพอลิเวอร์พูลเนี่ยแลดูอืดไปหมดเลยนะครับเจาะยังไงก็ไม่เข้ายิงก็ไม่ตรงกรอบนะครับจะโดนเจ้าบ้านเนี่ยล่อแหล่ไม่ล่อแหล่อยู่แล้วด้วยซ้ำนะครับและแดนหน้าเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีแค่พี่หลุยพลังใบแค่คนเดียวนะครับที่พอจะทำอะไรได้บ้างนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนอกนั้นเนี่ยคนอื่นเนี่ยมีสิทธิ์จะโดนอุ้มหายเข้าป่าไปด้วยนะครับจนสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเยเกนคล็อปนะฮะที่ตัดสินใจเปลี่ยนตัวนะครับส่งดาร์วินนูนเยสเอนโดและโซบอสไลแล้วก็รวมถึงเจ้าหนูแดนซ์นะครับลงมานะครับก่อนเวลาเนี่ยจะล่วงเลยเข้าสู่นาทีสุดท้ายนะครับ ก็ต่อเวลาไปอีกก็ยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับและจนนาทีที่ 90+9 นะครับซึ่งเรียกได้ว่ากรรมการเนี่ยอมนกหวีดเตรียมที่จะเป่าแล้วนะครับก็เป็นแม็กอลิสเตอร์นะครับที่ควงบอลอยู่พักนึงนะครับแล้วก็เปิดบอลไปโค้งๆไปที่หน้าประตูของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแล้วก็เป็นดาวินนูนเยสเนี่ยที่โฉบมากระโดดขวิดตรงตะข่ายหน้าตาเฉยครับจบเกมนะครับหงแดงลิเวอร์พูลคว้า3แต้มไปแบบโคตรจับมันครับแล้วก็หลังจ่าฝูงต่อไปฮะ และต้องบอกเลยนะครับว่าประตูชัยของดาวินนูนเยสที่ทำได้ในเกมกับฟอเรสต์ในเมื่อวานนี้นะครับได้สร้างสถิติใหม่ให้กับหงแดงลิเวอร์พูลด้วยนะครับจากเกมที่ทำว่าจะจบลงด้วยการเสมอแล้วนะครับแล้วก็เป็นนูนเยสนะครับที่มาโหม่งประตูชัยให้กับเหล่าหงแดงนะครับในนาทีที่ 99 ของเกมนะครับจนพาทีมเนี่ยคว้า3แต้มสำคัญกลับบ้านไปได้นะครับพร้อมขยับหนีแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอล2ทีมนี้นะครับที่กำลังทำแต้มไล่จี้หลังอยู่นะครับขยับหนีออกไปได้อีกนะครับแล้วก็ได้มีการบวกสถิติใหม่เข้าไปครับนั่นก็คือประตูในนาทีที่ 98 กับอีก 38 วินาทีเนี่ยของดาวินนูนเยสนะครับถือว่าเป็นการทำประตูในช่วงท้ายเกมของท้ายที่สุดของลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นการจดสถิตินี้ไว้นะครับตั้งแต่ปี 2006 ถึง 2007 นะครับแล้วก็มาครั้งนี้ครับลิเวอร์พูลก็ได้ทำลายสถิติเดิมของตัวเองไปอีกแล้วนะครับต้องบอกนะครับว่าไม่หล่อไม่เท่ไม่ยิงขอยิงชนคันเล่นๆเสียดีกว่านะครับสำหรับดาวินนูนเยสนะฮะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และหลังจบเกมแห่งปาฏิหาริย์นี้นะครับไม่พูดถึงคนนี้ไม่ได้เลยนะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับในฐานะกองกลางตัวแบกของหงแดงลิเวอร์พูลในวันนี้ครับแถมวันนี้เนี่ยยังเป็นผู้จ่ายแอสซิสต์ระดับ world class นะครับให้กับดาวินนูนเยสโขกประตูชัยไปอีกนะฮะ แม็กอลิสเตอร์นะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่พิเศษของเรามากๆเลยนะการที่จะชนะใน สถานการณ์แบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเรามาเยือนในสถานที่ที่ยากลำบากมากๆเลยนะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยผมรู้ว่าเป็นนาทีสุดท้ายแล้วนะครับแล้วผมก็คิดว่าผมต้องเปิดลูกบอลเนี่ยเข้าไปในเขตโทษให้ได้นะครับจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวดาร์วินนูเญซก็น่าจะจัดการส่วนที่เหลือเองนะครับเขาเป็นผู้เล่นที่สำคัญของพวกเรามากนะครับแล้วก็มันเป็นอย่างนี้มานานแล้วนะครับเขากลับมาแล้วนะครับพวกเราเนี่ยมีความสุขมากๆเลยสำหรับดาร์วินนูเญซนะครับแล้วก็เรารู้นะครับว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันไม่เคยมีเกมที่ง่ายหรอกครับในที่นี้มันเป็นสถานที่ที่ยากลำบากมากนะครับพวกคุณเนี่ยแฟนๆเนี่ยเห็นแล้วนะครับบรรยากาศในเกมที่เจอกับฟอเรสต์เนี่ยมันยากขนาดไหนมันกดดันขนาดไหนครับซึ่งสุดท้ายแล้วพวกเราเนี่ยคว้า3แต้มมาได้นะครับแล้วก็มีความสุขมากๆเลยแล้วก็จะต้องเดินหน้ากันต่อไปครับโฟกัสในเกมต่อๆไปนะครับแล้วผมก็หวังว่าทุกคนเนี่ยคงเห็นแล้วนะครับว่าพวกเราเนี่ยคิดบวกอยู่เสมอครับดูที่เฟอร์จิล ฟานไดครับกัปตันของพวกเราครับคอยตะโกนปลุกใจอยู่เสมอครับนั่นแหละเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับที่ทำให้พวกเราเนี่ยดำเนินหน้าต่อไปสู้ต่อไปจนจบเกมครับซึ่งเป็นอะไรที่แบบ มีความสุขมากๆผมเห็นสภาพทีมของผมทีมแบบนี้แล้วผมอบอุ่นมากทั้งในและนอกสนามนะครับนั่นก็คือบทสัมภาษณ์ของมิดฟิลด์แชมป์โลกนั่นเองครับ มาดูกุนซือเก้าอี้ร้อนกันบ้างดีกว่านะครับเมาริซิโอ ปอเซติโน่นะครับได้ออกมาบอกว่ารู้สึกเฉยๆนะที่ถูกแฟนบอลของทีมตัวเองเนี่ยโห่ไล่ครับเพราะในเกมล่าสุดเนี่ยทำได้เพียงแค่เสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป2-2นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับพอสนะครับปอเซติโน่เนี่ยฮะได้ออกมาบอกว่าเอาจริงป่ะมีแต่คนบอกผมนะว่าผมโดนแฟนๆโห่ไล่แต่ผมไม่ยินนะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่เราตามหลังอยู่ครับเราตามหลังเขาเนี่ย2-1ในตอนแรกนะครับก็เป็นธรรมดาที่เป็นแฟนเนี่ยจะหงุดหงิดและไม่พอใจนะครับโอเคแน่นอนแหละเป็นสิ่งที่ผมต้องรับผิดชอบนะครับเพราะผมคือกุนซือซึ่งนักข่าวนะครับก็ยังจี้ใจดำต่อนะครับบอกว่าถามจริงว่ากังวลไหมกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับแฟนๆเชลซีนะครับซึ่งปอเซติโน่นะครับก็ได้ตอบว่าผมไม่ได้กังวลนะครับผมแค่ยอมรับความสัมพันธ์นี้นะครับมีคนมาถามผมเหมือนกันนะครับว่าผมรู้สึกถึงความรักจากแฟนๆบ้างไหมนะครับรู้สึกว่าได้รับความรักบ้างไหมนะโอ้โหน่าสงสารนะ ซึ่งปอเซติโน่ก็บอกว่าไม่นะครับเราต้องสร้างความสัมพันธ์เองนะครับเราต้องเป็นฝ่ายสร้างความสัมพันธ์ให้กับพวกเขานะครับคุณสร้างความสัมพันธ์ด้วยการเอาชนะในเกมให้กับพวกเขานะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ตรงกับความคาดหวังพวกเขาเท่านั้นเองครับแฟนบอลก็อาจจะไม่รักนะครับโอ้น่าสงสารนะครับปอเซติโน่ฮะ ปิดท้ายด้วยผลอีกคู่จากทีมในลอนดอนด้วยกันกับเชลซีครับนั่นก็คือไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองครับที่เมื่อวานนี้ก็พากันถล่มคริสตัลพาเลซไปได้3-1นะครับซึ่งหลังเกมเนี่ยน้าแอนครับอังเก้พอสเตโคกลูนะครับนายใหญ่ของไก่เดือยทองก็ออกมาอวยลูกทีมนะฮะโดยบอกว่าเรานักเตะของเราเนี่ยโอ้โหเต็มไปด้วย passion นะครับมีคุณภาพนะครับแล้วก็มีความเชื่อนะครับซึ่งมันไม่ใช่เกมที่ง่ายเลยนะเพราะพาเลซเนี่ยตั้งรับต่ำมากๆนะครับและเราก็ต้องการประตูด้วยนะครับเพื่อที่ทำให้เกมเปิดนะครับแต่ก็ยังคงต้องอาศัยความชัวร์และความมีวินัยของพวกเรานะครับแล้วตอนที่พวกเขาได้ประตูเนี่ยมันเป็นแค่ครั้งเดียวนะครับที่พาเลซทำได้นะครับและคือเป็นการทำได้ดีในแดนของพวกเราด้วยนะครับแล้วเป็นปฏิกิริยาตอบสนองพวกเขานั้นน่ะโอ้โหแจ่มมากๆเลยครับ มันเป็นอีกเกมนะครับที่เราเนี่ยน่าจะเอาชนะได้ง่ายกว่านี้นะครับน่าจะเอาชนะได้สบายๆกว่านี้นะครับแต่ก็โอเคนะครับพวกเราเนี่ยยังมีความเชื่อมั่นนะครับในกระบวนการของพวกเราในแผนการพวกเรานะครับแล้วมันก็ไม่ได้มีผลกระทบ ต่อวงกว้างมากไปกว่านี้นะครับซึ่งจากสิ่งที่พวกเราทำได้เนี่ยโอเคแหละว่าตอนแรกเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่พวกเราคิดนะฮะแต่ก็ยังสามารถกลับมาเอาชนะได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อเลยเพราะว่าแล้วผมขอจะยกย่องลูกทีมของผมเลยนะครับว่าสภาพจิตใจของพวกเขาเนี่ยที่1เลยครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเสนอข่าวนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจจะชอบกันนะครับข้อมูลตกหล่นผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดแชร์กับเพจของเราด้วยครับ Asia Bookie Live Thailand ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ